1เงินรางวัลรางวัลละ6
เลขธูปได้ 73
ล้านบาทค่ะ รางวัล
ธูปรอบเนี้ยไอติมจะจุดวันที่26นี้นะคะ จุดวันที่26นี้ฝากกดติดตามหน่อยที่รัก กดติดตามให้ไอติมด้วยนะคะเพราะว่า ช่องนี้มันเป็นช่องเดียวช่องหลักแล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องสำรองนะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดในช่องสำรองนะฮะเราก็จะแบบว่าค่อยๆไลฟ์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อยๆค่อยๆมารายงานตัวนะฮะเดี๋ยวคืนนี้เราเอาเป็นช่องหลักของเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณไอติมจุดธูปอย่างเดียวพอว่าซะโอ้ วันที่26จะบอกว่าอย่างนี้ทุกคน วันที่26เนี้ย ไอติมจะเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ไปที่วัดโนนสว่างนะคะทำไมถึงไม่ตั้งชื่อว่าวัดโนนสว่างวัดโนนสว่างนะคะอำเภอกำมะลาไสยนะคะ ไปทำสัญญาเกี่ยวกับการสร้างพญานาค นะคะที่วัดนะคะเพราะว่าไอติมตั้งใจอยากจะสร้างพญานาคในการถวายที่วัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ติดกับ ริมน้ำเปล่าเลยนะคะใช่ไหมริมน้ำเปล่าใช่ไหม นั่นแหละนะคะ ก็เลยถือโอกาสตรงนั้นเนี่ยนะคะจะเอาธูปเนี่ย ไปโคเลแล้วก็คือ ที่บ้านเขาเรียกว่าโคเลเนาะ โคเลแล้วก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนเลือก โอเคไหมให้พระอาจารย์เป็นคนเลือกเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็มีของ นะคะ รอรถตู้ค่ะ อะไรคือรอรถตู้ <laughs> อย่าท้าอะไรนะคะที่สงสาร <laughs> จริงเหรอไม่ให้ท้าใช่ไหมโอเค แล้ว ขนมไทยใช่ไหมฮะขนมไทยจุดธูปวันที่26นี้ นะคะวันที่26นี้ แต่เดี๋ยวจะเอา แนวของตัวเองมาฝากก่อนนะฮะได้ไหมฝากได้ไหม ฝากได้ไหมฮะ ฝากได้ไหมตัวเองนะคะ อุ้ยทำไมคนดูลดลง นี่ สงสารใช่ไหมอุ้ยทำไมมีแต่คนสงสารนะไอติมก็ทำเป็นคอนเทนต์ให้มันสนุกสนุกแต่ทุกคนสงสารหมดเลยเหรอ นะคะจริงๆคือ นิสัยส่วนตัวไม่ชอบให้ใครมาสงสารนะเธอ <laughs> ลาวจัดหนักเด้อน้อยนะคะได้ยินบ่น้อยนะคะอ่ะได้ยินบ่น้อยรอบเนี่ยชอบ3รอบเนี่ยชอบ3นะคะสลับ1ตุลาทุกคนตั้งใจฟังนะคะ3รอบเนี้ย3 1ตุลานะคะ1ตุลา3เคยถูก3ตัวตรงกับอาจารย์ไอติมกับไอติมโอ้ยเลิศจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำงานค่ะนะฮะ ให้มาค่ะเดี๋ยวแจ้ง HR <laughs> 32 34 39โอเคไหมนะคะเธอไปเอา ตัวเคาะเนี่ยตัวเคาะตัวโตๆน่ะเธอไปเอาตัวโตๆนะ รอบเนี้ยชอบ3อุ้ยเธอฉันคันหน้าจังเลยอะ รอบเนี้ยฉันชอบ3 1 ตุลาคมทุกคนต้องตั้งใจฟังนะคะมันพูดเยอะไม่ได้ตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่าคำพูดเนี่ยมันจะไปโดนกับระบบ AI เขาจับคำนู่นนี่นั่นเดี๋ยวช่องมันจะปลิวเธอเข้าใจไหมนะคะแต่มันคันปากมากเธอฉันเป็นคนสายเมาส์ฉันอยากจะมาบอกเธอตรงนี้มากๆเลยเพราะฉันคันปากมากเธอนึกออกไหมเวลาเราไปแบบรู้เรื่องชาวบ้านมาสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันคันปากมันอยากจะเล่าให้คนอื่นเขาฟังน่ะมันเหมือนเป็นแบบ feel นั้นเลยแต่คือฉันพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวช่องมันจะปลิวเธอนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องนะคะแล้วก็จึ๊บเข้าไปเลยนึกออกไหม มันพอรู้ว่าอีเนี่ยแบบ มันไปกับผู้ชายคนนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยพอมันรู้ข่าวปุ๊บมันอย่างเงี้ยมันจะสายตรงหาเพื่อนอีกคนนึงเพื่อจะเมาอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหมถ้ามันไม่ได้เมามันไม่ได้ปล่อยเนี่ยมันอึดอัดใจมันนอนไม่หลับมันแน่นหน้าอกอย่างเงี้ยเธอนะคะเช่นเดียวกันกับ1 ตุลาคมเนี้ย ขนมไทยเนี่ยมันคันปากมากแต่ถ้าเธออยากเห็นแบบอะไรที่มันคาตาจริงๆน่ะเธอต้องไปที่หน้าช่อง พี่ทีมครับหน้าหวานผิวสวยมากน่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากค่ะนะฮะขอบคุณมากค่ะงงเหมือนกันหน้าสวยขนาดนี้ไม่มีผู้ชายงงมากหาผู้ชายไม่ได้เลยงงมากเธอจริงๆนะคะไปยืนในที่เปี่ยวก็แล้วไปยืนในที่ที่แบบว่า จุดที่เขาเคยมีประวัติแบบ โดนฉุดก็แล้วโดนอะไรก็แล้วนะคะตรงไหนที่มีคดีแบบว่าโดนฉุดโดนอะไรฉันก็ไปเดินไปยืนอยู่ที่เปลี่ยวๆมาแล้วเธอ <laughs> ฉันเป็นคนเดียวที่ปลอดภัยนะเธอนะ ฉันเป็นคนปลอดภัยนะเธอนะคะ เดินไปที่เปี่ยวก็ไปมาแล้วเป็นเดินอยู่ใต้สะพานก็ไปมาแล้วอะไรก็แล้วนะคะ แต่ฉันปลอดภัยอยู่คนเดียวฉันงงมากเลยนะคะทุกวันนี้ที่ใด อันตรายที่นั่นฉันไปหมดแล้วนะคะแต่ฉันก็ปลอดภัยฉันงงมากนะคะ ฉันงงมากเลยสวยขนาดนี้ปลอดภัยงงเวอร์นะคะอันนี้คืองงตัวเองนะคะ32ทุกคนฟังนะ ไม่เชื่อว่าไม่มีแฟนนะคะอุ้ยไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆนะคะเป็น introvert เป็น introvert ค่ะ นะคะ เพราะว่าตั้งสเปคผู้ชาย ตั้งสเปคอันนี้สูงไปสเปคผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของไอติมเนี่ยนะคะ เป็นสเปคที่แบบว่าอันนี้ เป็นสเปคที่สูงสูงเลยผู้ชายหลายๆคนทำไม่ได้นะคะชอบ3 วัตถุเขาเก็บไว้ดูนานๆค่ะแม่เราโอ้เลิศแรงมากยายเจี๊ยบแรงมากโอ้เธอแรงมากเลยอะนะคะเธอแรงมากอันนี้เธอชมหรือเธอด่าฉันเนี่ยนะคะ32 34 39ฉันอยากเมาส์จังเลยอะ930 439 003ขนมไทยนะขนมไทยนะพูดดีกว่าเนาะ32 34 39ตัวบึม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 เลยคือ30มันช้าไม่ได้ ยายลูกหมูยายร้องน้องลูกหมูมันช้าไม่ได้ นะคะเธอจะให้ช่องฉันปิวหรือไง ฮะมันช้าไม่ได้ค่ะ เธอจะมาแกงเธอจะมาแกงฉันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอยัดพริกกัน ไปที่หน้าช่องนะ ช่องใหม่เหรอคะที่กำลังไลฟ์ถูกต้องค่ะช่องใหม่ <laughs> ช่องเก่ามันปิวเธอเห็นไหมเนี่ยถ้าเราจะแบบโชว์อะไรเยอะๆแบบเนี้ยมันไม่ได้ไงเธอเข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะปิวไงเพราะว่ามันปิวเพราะอย่างนี้แหละ มันปิวเพราะว่าคือเราก็คึกคะนองในเรื่องของการมาอวดนะฮะ เดาว่ามาล่าง ยังไงก็ตามขอให้ล่างมีก่อนค่ะนะคะถ้าล่างมีปุ๊บจะนั่งตัดเล็บโชว์เลยค่ะนะฮะตะไบตัดเล็บโชว์เลยค่ะทาเล็บจงเล็บเจลโชว์เลยค่ะสบายใจนะคะบนบึนก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะนั่งฟังอย่างเดียวเพลินๆไปเลยนะคะขอให้มาก่อนค่ะนะฮะ3ก็ขอให้มาล่างก่อนนะคะขอยัดทาเล็บเจลทาแบบตะไบเล็บโอ้ยนะคะ แบบนี้เลย นะคะรอเลยค่ะนะคะบนไม่มาก็ช่างมันนะคะว่า3จะรอดแล้วนะคะรู้เรื่อง อย่างเงี้ยนะเธอมันก็เลิศๆไปนะคะ นี่มันอวดเยอะไม่ได้อย่างเงี้ยเธอ นะคะ ชอบรอบเนี้ยชอบนะคะ ชอบ แต่เราไม่ได้ เธอนึกออกไหมคือฉันก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ยทุกคนจะต้องมาอวยฉัน ตลอดนะคะแต่เพียงแค่ว่าคืออะไรก็ตามที่คอมเมนต์เราก็คอมเมนต์กันแบบว่าเบาๆเบาๆกันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหมฮะนะฮะคิดถึงสภาพจิตใจด้วยนะคะเธอนะคะ ทุกวันนี้เรายังไม่ได้ไป เช็คอาการเลยว่าคือข้างในเนี่ยคือเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า นะคะหรือป่วยทางจิตไหมอะไรอย่างเงี้ยเธอนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคอมเมนต์นะฮะ ระมัดระวังในเรื่องของ สภาพจิตใจด้วยนะคะนะคะไม่แน่นะเธอนะคะถ้าเราไปคอมเมนต์อะไรสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราไปกระตุ้นให้โรคซึมเศร้าเขาแบบว่าทำงานอย่างเงี้ยเธอ